นิยายรักเรื่องเล่ห์ร้ายพี่ชายที่รักแต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบสอง ตุบ เสียงคนล้มตามแรงเหวี่ยงของหมัด ทำให้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นต่างตกตะลึง เพราะแทนที่หมัดลุ่นๆของคนหวงของจะโดนเข้ากับกรามของกิจชายที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่กลับโดนที่ขมับของสาวน้อยที่จงใจเข้ามาขวางทาง นั่นมันทำให้ของขวัญถึงกับล้มทั้งยืน ขวัญ สองหนุ่มตะโกนสุดเสียงพร้อมกัน ว้าย ตายแล้วยายขวัญ คุณยายดวงเดือนรีบเข้ามาประคับประคองหลานสาวที่ลงไปนอนกองกับพื้นก้อนกรวดหน้าบ้าน เธอตาลอยนับดาวในความมืดทั้งที่ยังคงลืมตาโพลง บ้าเอ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณ กิจผลักอกคนหน้าดุที่กำลังหน้าถอดสีจนซีดเผือด ขวัญ ขวัญ กิจเข้าประคองร่างบอบบาง แต่คนหวงของเพิ่งจะรู้สึกตัว รีบผลักกิจออกห่างและเขาก็รีบอุ้มน้องน้อยของเขาเอาไว้ในวงแขน และรีบพาเธอเข้าไปในตัวบ้าน ทุกคนจึงรีบตามกันเข้าไปเป็นพรวน คุณยายดวงเดือนรีบตะโกนสั่งสาวใช้ที่ออกมามุงดูให้หาพัดหายาดมมาพัดมาหวีให้ ขณะที่ของขวัญยังมองไปรอบๆด้วยความมึนงง เธอเริ่มเห็นแสงสว่าง แต่ยังนับดาวไม่ทันเสร็จว่ามันหมุนวนอยู่กี่ดวง ได้ยินเสียงคุณยายเรียกชื่อเธอ ท่านตบหน้าเธอเบาๆให้เธอรู้สึกตัว และเธอก็ได้กลิ่นยาดมก่อนที่สมองที่ว่างเปล่าของเธอจะเริ่มปวดตุบๆ คุณ คุณ คุณยายคะ สาวน้อยเรียกหาคุณยายเบาๆ มือไม้ของเธอไขว่คว้าหามือของท่าน พี่แซน พี่แซนจะชกพี่กิต ขวัญ ขวัญ จ้ะ จ้ะ อย่าเห็นแล้วลูก อย่าเห็นแล้ว ขวัญ ขวัญฝากพี่กิตซื้อตุ๊กตาให้ใบตอง เธอพร่ำออกมา ยกมือกุมขมับข้าง ที่ทำให้เธอถึงกับนับดาว ทุกคนที่ได้ฟังต่างขบกราม คุณยายดวงเดือนขอนหลานชายเลือดร้อนประหลักประเหลือก จ้ะจ้ะยายรู้แล้วหลานรัก เดี๋ยวยายจะจัดการตาแซนให้นะลูก คุณยาย คุณยายขวขวัญปวดหัว เธอสุกหน้ากับตา กับตักของคุณยาย แซนถอนใจ ยอมรับว่าเขาเลือดร้อนเกินไปหน่อย ผมว่าพาน้องขวัญไปหาหมอไหมครับคุณยาย ตรงนั้นมัน แซนผลักอกกิจอีกครั้ง น้องของฉัน ฉันดูแลเองได้ แกเสร็จธุระแล้วก็กลับไป แซนยังคงหาเรื่องอีกฝ่ายอย่างเอาแต่ใจและหาเรื่อง ตาแซน นี่แกยังไม่สลดอีกเหรอ ฉันเคยสั่ง เคยสอนให้แกเป็นอันธพาลแบบนี้หรือไง คุณยายดวงเดือนดุเสียงกร้าวเข้าให้บ้าง ทำให้ลูกครึ่งอารมณ์ร้อนถึงกับชะงักกึก เขาถอนใจฟืดฟาด พยายามระงับสติอารมณ์ที่กำลังเดือดปุดๆ เขาโกรธไปหมดแม้กระทั่งตัวของเขาเอง ที่ไม่ยั้งมือ ไม่รามือ หึงหวงจนหูหนวกตาบอด แล้วเธอเป็นบ้าอะไรกัน ถึงได้ออกมารับหมัดแทนไอ้บ้านั่นเล่า ขอโทษตากิจเขาซะเดี๋ยวนี้นะ คำสั่งอันเฉียบขาดของคุณยาย ทำให้คนตัวโตไม่พอใจแต่จำใจต้องขอโทษ ขอโทษ เขาเอ่ยออกมาเสียงห้วนๆ สีหน้าท่าทางไม่รู้สึกสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย ได้แต่ขอโทษไปตามคำสั่ง รถพร้อมแล้วครับ ไม้เข้ามาบอกแซน ขัดอารมณ์ของทุกคน คราวนี้คุณยายถึงได้บอกกับหลานชาย เอาเอารีบอุ้มน้องมาขึ้นรถสิตาแซน คุณยายสั่ง และรีบกระวีกระวาดขึ้นไปนั่งรอบนรถ โดยมีกิจค่อยๆพยุงท่าน และแซนก็รีบอุ้มของขวัญออกมาจากบ้าน สาวน้อยยังคงกุมขมับ ศีรษะของเธอค่อยๆพาดบนตักของคุณยายที่ท่านคอยลูบไล้ และขมับของเธอก็บวมขึ้นเห็นๆ กิจ ขับรถตามไปติดๆเพราะยังคงเป็นห่วงอาการของขวัญ แต่เมื่อคุณหมอได้สแกนสมองและดูอาการ อย่างใกล้ชิดเป็นอย่างดีก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจึงจัดยาให้ แซนพาเธอกลับมานอนพักที่บ้าน ในสองชั่วโมงต่อมาเขาเฝ้ามอง คุณยาย ที่โกรธจนไม่ยอมพูดยอมจากับเขาและดูแลของขวัญเป็นอย่างดี ท่านป้อนข้าวป้อนน้ำรอจนกระทั่งของขวัญกินยา และเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วจึงกลับเข้าไปนอน เขาเหล่ตามองตุ๊กตาตัวน้อยที่หล่นอยู่ข้างเตียงของเธอ มันเป็นตุ๊กตาหมีตัวเล็กๆที่ทำให้เขาเข้าใจผิดคิดเอาเองว่า เธอรับตุ๊กตาตัวนั้นมาจากกิจเป็นของขวัญ เขายังโกรธตัวเองไม่หายที่ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ เสียงเคาะประตูอันแผ่วเบา ทั้งที่ตอนนี้ เป็นเวลาเกือบจะสามทุ่ม ทำให้แซนขมวดคิ้วนิดๆเพราะ นี่ควรจะเป็นเวลาที่บรรดาคนงาน ได้พักผ่อนกันหมดแล้ว เขาเดินไปที่ประตูจึงเห็นเด็กรับใช้คนหนึ่งจำได้ว่าคุณยายของเขาเพิ่งจะรับเข้ามา ขอโทษค่ะคือหนู อีกฝ่ายอึกอัก ทำให้แซนขมวดคิ้ว มีอะไร เขาถามเสียงเยือกเย็นจนอีกฝ่ายกลัวจนหัวหด แม้จะชื่นชมความหล่อของอีกฝ่ายก็เถอะ หนู หนูมาเยี่ยมคุณของขวัญ ขวัญกำลังหลับ ใบตอง ทำใจดีสู้เสือชะโงกหน้าเข้าไปมองเจ้านายสาวผู้ใจดีแอบเห็นตุ๊กตาหมีสีน้ำตาล ที่หล่นอยู่ข้างเตียงเขาเองก็สังเกตเห็นเช่นกัน เธอ เธอละสิที่ชื่อใบตอง อีกฝ่ายรีบพยักหน้าค่ะค่ะค่ะหนูเองหนูเอง เขาถอนใจนิดๆและก้มลงหยิบตุ๊กตาตัวนั้น อ่ะ พี่ขวัญเขาไปซื้อเองไม่ได้ก็เลยฝากให้พี่ชายเพื่อนซื้อมาให้ เก็บรักษาให้ดีๆล่ะ พอพี่เขาหายดีแล้วค่อยมาเยี่ยม แล้วค่อยมาขอบคุณเขาทีหลัง คนหน้าบึ้งคลายเสียงให้เย็นลงคงเพราะความมีน้ำใจจากคนที่เคยขาดความรัก จึงมีน้ำจิตน้ำใจ ใบตองรีบยกมือไหว้ปุลกปุลก ก่อนจะกอดตุ๊กตาหมีตัวนั้นไว้แน่น ดีใจ เมื่อเห็นแซนยิ้มตอบกลับมา รอยยิ้มนั้นที่ไร้เดียงสาทำให้เขาพอจะยิ้มออกมาได้ ของบางชิ้นไม่มีค่าสำหรับบางคน แต่บางคนมันกลับมีค่ามหาศาลในความรู้สึก เขาเปิดประตู แซนปิดประตูเมื่อใบตองรีบวิ่งห่างออกไปจากห้องส่วนตัว เขากลับเข้าห้องของเธอลงนั่งบนเตียงนุ่มมองคนที่ยังขดตัวหลับอยู่บนเตียงนุ่มสีชมพูอ่อน สีหน้าของคนป่วยดีขึ้น ก่อนหน้านี้เธอค่อนข้างปวดหัวจึงแทบไม่อยากลืมตา แต่ตอนนี้เมื่อได้ยาจากคุณหมอบวกกับผ้าเย็นๆที่วางตรงขมับจึงดีขึ้น เธอหลับได้สบายมากขึ้น เขาโกรธที่เธอเข้ามาขวาง และก็โกรธที่ไม่ยั้งมือจนทำให้เธอเจ็บ เขาก้มลงใกล้ใบหน้านวล จุมพิตหน้าผากนวลด้วยความรู้สึกอันหลากหลาย ปลายนิ้วไม่ละไปจากแก้มนวลเนียน พี่ขอโทษ เขากระซิบบอกข้างหู ขยับกายลงข้างๆร่างอันบอบบาง เปิดผ้าห่มออกก่อนจะสอดตัวเข้าแนบชิดร่างแน่งน้อย ก่อนจะกกกอดเธอเอาไว้ในอ้อมแขนแข็งแกร่ง เขาสูดกลิ่นหอมอ่อนๆจากกายสาวแรกรุ่น และกลิ่นน้ำหอมจางๆที่เธอชอบใช้ และเขาก็หลงรักมันเป็นบ้า คิดจินตนาการว่าหากเขาได้กอดเธอทุกค่ำคืน มันคงจะดีมากกว่านี้ เขาหลับตาลงช้าๆ ซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ลืมวันนี้ วันที่เขาพลั้งมือทำร้ายคนที่เขารัก ของขวัญที่เขาฟูมฟักมากับมือ เช้าวันต่อมา ของขวัญมีอาการดีขึ้นมาก ยาแก้ปวดที่หมอให้และยาลดอาการบวมทำให้ของขวัญสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรได้ตามปกติ เธอลุกขึ้นมาอาบน้ำอุ่นๆแต่เช้าตรู่ เมื่อคุณยายดวงเดือนเข้ามาดูอาการหลานสาวจึงยิ้มออกมาด้วยความพอใจที่เห็นหลานสาวดีขึ้นมาก โถหลานยาย เป็นยังไงลูก ดีขึ้นแล้วใช่ไหม ร่างบอบบางถลาเข้ากอดคุณยายสุดที่รัก ขวัญไม่เป็นอะไรแล้วค่ะคุณยาย ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เธอรีบบอก พอรู้ตัวว่าเมื่อวานเธอรู้สึกแย่มาก จนนึกสงสัยว่าพวกผู้ชายเขาชกต่อยกันได้ยังไง แล้วทำไมความรุนแรงพวกนั้นมันถึงได้มากมาย ขนาดที่ทำให้เธอถึงกับน็อกกลางอากาศได้เล่า เสียงประตูเปิดเบาๆ ทำให้ของขวัญหันไปมอง แล้วจึงเห็นพี่ชายตัวโตของเธอเดินเข้ามา เขามีสีหน้าบึ้งตึงทันที ทำไมถึงรีบลุกขึ้นมาล่ะ อาการดีแล้วหรอ สองสาวต่างวัยค้อนเขาคนละขวับ ทำให้คนรู้ตัวว่าผิดรีบทำเสียงอ่อย พี่ขอโทษ คนตัวโตสำนึกผิด รีบเดินเข้ามากอดคนตัวเล็กที่โกรธ จนไม่ยอมมองหน้าเขา สาวน้อยโกรธก็จริง แต่อดจะเขินไม่ได้ เมื่อได้ซุกหน้า กับอกอุ่นๆแข็งแกร่ง ตอนทำแล้วไม่คิด ห่วงน้องจนไม่ลืมหูลืมตา ว่าไปก็หยิกหมับหมับ โอ๊ย อุ๊ย คนตัวโตสะดุ้งตามแรงหยิก รู้ไหม ถ้าไปชกโดนตะกิดเขาจริงๆ จะเป็นยังไง ชอบทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังอยู่เรื่อยนะแกนี่ แซนยิ้มแย่ๆ ผมก็ขอโทษแล้วไงฮะ เต็มใจขอโทษหรือเปล่าก็ไม่รู้ ร้ายนักนะ แต่แซน เขาอุตส่าห์เป็นธุระจัดการเรื่องรถเรื่องราให้ เขาอุตส่าห์ซื้อของมาให้น้อง แกนี่มัน ฮึม คนแก่บ่นอย่างไม่ได้ดังใจ ทำเอาคนตัวโตรีบอ้อน คุณยายครับ อย่าโกรธเลยนะครับ เดี๋ยวความดันจะขึ้นและแย่เลย เดือดร้อนให้ผมต้องพาไปเข้าโรงพยาบาลอีกคนนะครับคุณยาย พักนี้ไม่รู้เป็นยังไง เข้าออกแต่โรงพยาบาล โอ๊ย ยังไม่ทันได้พูดจบ คุณยายก็เข็นเขี้ยวและหยิกเขาให้อีกหมับ ส่งผลให้คนตัวโตสะดุ้ง แต่ยังกอดร่างบางเอาไว้แน่น จนของขวัญได้แต่ยิ้มและหัวเราะออกมา เพราะคราวหลังนี้ เสียงร้องออกจะโหยหวน เธอโกรธเขาไม่ลง พอสายจึงโทรศัพท์ไปขอโทษและขอบคุณพี่ชายของเพื่อน ในสายตาของคนที่คอยกอดอกมองอย่างหัว หวงของ เมื่อมีเสียงหัวเราะแผ่วเบา เมื่อมีเสียงหัวเราะแผ่วเบาของเธอ เขาจึงยิ่งทำหน้าบึ้งตึง แต่พอเธอกดวิดีโอคอลจึงเห็นว่าสองสาวฝาแฝดเยี่ยมหน้าเข้ามาทักทายเขา ซึ่งก็ทำให้เขาพลอยยิ้มรับฝาแฝดที่ทักทายเขาด้วยความเขินอายอย่างไม่ปิดบัง ความเป็นไปในบ้านของเขาไม่รอดพ้นไปจากสายตาของคนที่คอยรอฟังข่าว และรอคอยโอกาสที่จะหาวิธีกำจัดเสี้ยนหนาม การทำมาหากินอันไม่สุจริต แต่จะด้วยวิธีไหน พวกมันก็ยังคงคอยรอ ตอนนี้พวกมันรู้แล้วว่าแซนจ้างคนมาจากกรุงเทพ และพวกมันก็หาวิธีที่ได้ผลรวดเร็วมากพอที่จะทำให้ไอ้คนที่มันกล้าหักหน้าต้องยอมสยบโดยง่าย แต่ จะมีวิธีไหนล่ะ ก็ต้องเป็นวิธีที่จะทำให้คนอ่อนแอที่สุด ในบ้านของมันนะสิ คิดได้ดังนั้นแล้ว คนคิดแผนก็ยิ้มอย่างพออกพอใจ จบแล้วนะคะ เล่ห์ร้ายพี่ชายที่รักตอนที่สิบสองเนาะ ต้นคลิปเสียงแหบนิดหน่อย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะชอบเนาะ อืม ตากำลังเขียนตอนที่สองอยู่เนาะ หวังว่าวันนี้จะได้ฟังสองตอนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ดูสิ เขียนตั้งนานได้สิบเจ็ดนาที อย่างว่าแล้วเนาะ มันก็ต้อง เขียนให้เรื่องมันดำเนินต่อไปนะคะ เนาะ มันจะได้เข้าที่เข้าทางตามที่ตาพล็อตเรื่องเอาไว้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ตายังคงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องรายได้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาติดตามใหม่ๆเนาะ ซึ่งมีมาทุกวัน ถ้าถามว่ามีกี่ตอน ตายังตอบไม่ได้นะคะ แต่ก็เรื่องก็ดำเนินมา ค่อนข้างใกล้จะจบแล้วล่ะ ก็ตาจะพยายามไม่ให้มัน เยอะมากเกินไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ตาลดลงแล้วเนาะ จากเมื่อก่อนเขียนสี่หน้าตาลดลงเหลือแค่สามหน้านะคะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกค่ะ แต่ต้องทำตามที่แพทย์สั่งด้วยนะ แล้วก็ อ่า ก็พยายามพักผ่อนให้มากนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยเขียนได้แค่ สองตอนเท่าที่มีเวลาจริงๆนะคะ เพราะว่าตาต้องนอนด้วยเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อตากันก็แล้วกันนะคะ อยากคุยกับตาก็กดมาคอมเมนต์ คุยกันได้นะคะ หาตอนไหนของตาไม่เจอก็เข้าไปหาใน playlist ได้นะคะ playlist ของตาอยู่ที่ไหน อยู่ใต้สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เนาะ กดเข้าไปในช่องของตาค่ะ แล้วก็จะเจอเนาะ กดเข้าไปใน playlist เลยค่ะ แล้วคุณจะเจอว่ามีนิยายหลายเรื่องนะคะ ที่คุณสามารถฟังฟรีๆได้เลยนะคะ ตามคนแต่งเองทั้งหมดนะคะ ก็สองขวบกว่าแล้วเนาะ สองขวบกว่าแล้วค่ะ ช่องนิยายของตา ตาจะเขียนแบบอย่างนี้ละค่ะ เรียวๆสดๆเลยเนาะ ให้ลงให้ทันกับวันต่อวันเนาะ ก็แล้วแต่ค่ะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ นิยายของตาฟังฟรีทั้งหมดเนาะ อย่าลืมนะคะ จ่ายเงินเดือนให้ตาด้วย เงินเดือนของตาจ่ายยังไง <laughs> จ่ายผ่าน YouTube เป็นคนจ่ายให้ตาค่ะ เงินเดือนนะเนาะ แล้วก็แล้ว YouTube จะเอาเงินเดือนมาจากไหน ก็เอามาจากคุณไงคะ คุณดูคลิปของตาเนาะ แล้วก็ดูโฆษณาให้ YouTube เนาะ นั่นแหละค่ะ YouTube ก็จะแบ่งค่าโฆษณาที่คุณดูให้นะคะ มาแบ่งให้ตาเนาะ เฉพาะโฆษณาเท่านั้นนะคะ ก็ นอกจากว่า YouTube Premium เนาะ YouTube Premium ที่ใครสมัครไว้นะคะ อันนั้นด่าตาได้เต็มๆเลยเนาะ คือก็แล้วแต่นะคะ ว่ามันจะมีโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณไม่ต้องเสียเวลาไปดู YouTube ไม่ต้องดูโฆษณาเนาะ YouTube Premium มันไม่มีโฆษณาอยู่แล้วเนาะ เพียงแต่ว่าคุณต้องจ่ายรายเดือนนะคะ ตามไม่แน่ใจว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แต่รู้แค่ว่าเดือนแรกมันฟรีอยู่เนาะ ก็ลองเข้าไปดูในช่องของตัวเองได้นะ ห้องช่องของคุณน่ะ จะอยู่ที่หน้าแรกขวามือบนสุดนะคะ ลองกดเข้าไปดู ลองสมัครดูก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ชอบใจก็ยกเลิกได้ประมาณนี้เนาะ ก็ลองสมัครดูกันได้นะคะ อ่า โอเคค่ะ ทีนี้มาพูดเรื่องความคิดเห็นเนาะ ก็ ทักทายตาได้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับ ยินดีจะตอบนะคะ ช่วงนี้ตาคิดว่าตามีเวลามากพอนะ เพราะว่าได้หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ เป็นตามนี้แหละ ตอบได้ก็จะตอบนะ ตอบไม่ได้กดหัวใจลดเลยจ้า เอาละค่ะ ไม่พูดเยอะแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกดไลค์กดแชร์ให้ตาบ้างก็ได้นะคะ ด้วยความกรุณานะ การกดอันไลค์เนี่ยจะทำให้ตาโดน YouTube เพ่งเล็งเนาะ เนาะ การกดอันไลค์นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ก็ขอให้คอมเมนต์ด้วยความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้วยคำพูดที่สุภาพเนาะ เนาะ โอเค ตามนี้แหละ เชื่อว่าทุกคนคงน่ารักกับตาอยู่แล้วนะ